อันนี้เหรอ
ได้ละ
หรือนี่
นี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าครับ
บังหน้าป้าแตนป้าบังหน้าป้าแตน
โอเคครับได้ครับหนึ่งสองสาม ไปภาพนะครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ นะครับกล้องนี้นะครับครับหนึ่งสองสามครับอีกรูปครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
ของอยู่ด้วยจ้ะ พูดครับผม
โอเคทั้งหมด
ยิ้มค่ะยิ้มค่ะสดใสค่ะ
ฝากตรงนี้ไปเทน้ำออกครึ่งนึง
โอเคเรียบร้อยครับผม
ขออีกทีนะครับผมขอกล้องนี้อีกทีนะครับผม
แต่ยิ้มสวย
พูดนะครับหนึ่งสองสาม พูดครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ร้อยครับผม
นี่เดี๋ยวลุงพลจะแกะชาแล้วก็เอาชงให้ดูอาเส้น เอาค่ะ อาเส้นกัน
ขออนุญาตนะคะ
อาเส้นสัญญา
สัญญาว่าจ้างนี้ได้อ่านตรวจสอบแล้วนะคะผ่านทางน้องไอซ์นะคะทุกคนสามารถที่จะอ่านได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตรวจสอบเดี๋ยวเราจะมีการ ถ้าแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ เซ็นชื่อกำกับได้
จ้า
เดี๋ยวนะคะ
อันนี้เป็นพวกสัญลักษณ์ อันนี้สัญลักษณ์
อันนี้เซ็นถ่ายภาพ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะลุงแป๊บนึงลุง
ลุงพลจะสัญญาแล้วจ้า
ไม่ครบ
อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรก
ลายเซ็นคนนี้เงินล้าน
พรีเซนเตอร์ตัวแรก
เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกนะคะ คนนะคะ แป๊บนึงค่ะ
ลุงพลต้องได้1 ล้านค่ะ
เปิดชื่อหน่อยครับเปิดชื่อลายเซ็น
ขออนุญาตกล้องนี้ทีนะครับผมโอเคครับหนึ่งสองสาม ใส่ภาพแล้วครับหนึ่งสอง
โอเคครับ
เผื่อจะทะลุ เดี๋ยวจะรอให้ลุงพลชงชาไหมคะคุณปี
ได้ค่ะอันนี้ต้องมีใครเซ็นต่อไหมคะเดี๋ยวให้พี่ตีแล้วก็เราสองคนเป็นคน
พี่ตี
มัน
เป็นสัญลักษณ์
ฮะ พี่ติ๋ม ยายถอยนิดนึงแล้วลุงอ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้ป้าแตน
ด้วยน้องไอ้ เร็วๆมาเป็นพยานด้วยเร็วๆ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 
ไปเป็นพยานให้พี่หน่อย
ลูกชาย ลูกชาย เธอนี่แม่เยอะนะนี่ก็บอกลูกฉันลูกฉัน
ไอเป็นพยานนะคะขออนุญาตให้น้องไอซ์เป็นตัวแทนนะคะ
น้องไอ้เป็นพยานแล้ว นะ
ค่ะ มีช่องไหนอยู่บ้างคะ8ค่ะมา8มา8มา
มาแล้วแล้วเอาไปมาแล้วแล้วเอาช่วยกันมาเป็นเพื่อนกัน
ใครอีกมา
นริศมาไหม
นริศมาไหม
มาไหม เรียบร้อยอันนี้ให้ลุง ชง
ร้อยเนาะ
เรียบร้อยเอาอันนี้ให้ลุงชง นอกจากเราจะชงในน้ำร้อนได้นะคะเราชงในน้ำเย็นนะคะแล้วกล่องเรานะคะก็เป็นนวัตกรรมนะคะการเปิดปิดหรือว่าซองชานะคะซึ่งเป็นออร์แกนิกแท้ 100% นำเข้าจากญี่ปุ่นจะไม่มีสารพิษไม่มีอะไรทั้งนั้นปนเปื้อน 100% ออร์แกนิก
ขออนุญาตนะคะกล่องชาที่อื่นเนี่ยเปิดอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ได้แต่ทีนี้อันนี้ได้รับรางวัลนวัตกรรมคนเปิดค่ะเปิดอย่างนี้ค่ะ คุณนา เหมือนที่อื่นที่ไหน
แกะซองดูหน่อย
แกะซองและซองก็ซีลอย่างดีนะคะ
สัมผัสจะไม่เหมือนปกติเลยคือชงในน้ำเย็นได้ใช่ค่ะฉีกเลยค่ะลุง
ก็คือชานี้นะคะจะชงได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะชาลังรัวได้เฉพาะน้ำร้อนเนาะลองชาขึ้นมา
เอาฉีกค่ะเป็นปกติ
แล้วก็หยิบซองชาขึ้นมา ทุกคนล้างมือแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูซองชานี้ก่อนจะไม่เหมือนซองบ้านเรา
อันนี้เป็นสามเหลี่ยมค่ะแล้วเนื้อไม่เหมือนที่เราเคยสัมผัสใช่ไหมคุณ
ข้างในเนี่ยเป็นชาบ้านเราแท้ๆแต่ซองเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่น
จะไม่แตก
ก็อันนี้ในส่วนของการรับประกันแบบนี้ก็จะไม่ได้ถือว่า
ซองชาจะเป็นอย่างนี้นะคะทำไมถึงเป็นสามเหลี่ยม
ไม่ยุติธรรม
เพื่อไม่ให้มันมี dynamic ที่จะสัมผัสพื้นผิวได้มากขึ้น
นะครับ ต่อผู้ ขอเอาประกันภัยเองดังนั้นในฐานะที่เป็นผู้
มีคนเข้าใจมีคนหยอด
ขอเอาประกัน ต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ
ลุงพลจะได้เงินล้านค่ะเร็วๆนี้ได้เพิ่มนะคะไม่ใช่ได้แค่นี้นะ
การบริหารตัวแทนประกันชีวิตหรือรับประกันชีวิต
มีเพิ่มอีกค่ะ
นะครับ
ปิดฝา
อันนี้ก็สำคัญนะครับ
แล้วก็เขย่าเดี๋ยวชาจะซึมออกมาเรื่อยๆแล้วก็เติมน้ำดื่มได้จนกว่าจะจืด
ดังนั้น ในฐานะที่เป็นตัวแทน นะครับหรือเป็นรับประกันชีวิตเนี่ยในการหาลูกค้า
ลุงชนเขย่าเขย่าเขย่า
นะครับเราเข้าใจว่า นะครับอาจจะคิดเสนออาจจะเป็นงานใหม่ๆที่ทำให้การทำงาน
ใจ แล้วมันจะเดี๋ยวเปิดไปจะได้กลิ่นพีช
นะครับ เราก็ต้องให้ความบริการนะครับ
ไวค่ะ ทุกอย่างเป็นนวัตกรรมหมดเลยค่ะ
จนเสมอกับว่า ลูกค้าของเรานะครับดังนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่า
ดีไหมมันใส่น้ำเย็นได้
ฉันชอบให้บริการตรงนี้เลยนะครับ
แล้วถุงไม่มีแตก ทุกคนลองเปิดดมแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ
แล้วก็ทำให้เขาช่วยสุดๆซะขายนู่นขายนี่ให้มันยุ่งยากนะครับแล้วเหมือนการรับประกัน
ดื่มช้าๆนะคะ
นะครับ ให้ความรู้สึกทำความลำบาก
หอมไหม
หอมพีช
ใจอยู่แล้วเขามาเพื่อเรื่องความปลอดภัยนะครับดังนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆคนนะครับ
เอาลุงชื่อดื่มไหมลุง
ไม่ว่าเป็นเรื่องในเรื่องของบริการ
ลุงพลดื่มให้ดูหน่อยดื่มแบบเย็น
ที่หรือว่าจะมีราคาเหมาในการท่องเที่ยว
ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องชงกับน้ำร้อนอย่างเดียวนะคะชา
นะครับ ที่จะรับประกัน
ดื่มแบบหล่อๆเลยอ่ะ
ของเรา
เข้าใจ
ชื่นใจมาก
นะครับให้ความเข้าใจ ดังนั้นสรุปแล้วข้อนี้นะครับถ้าเรารับประกันทั้ง
โอ้ ย
ลูกค้า
ไม่ร้อนเลยล่ะ
และคนที่จะเป็นลูกค้า
โอ้
นะครับและคนที่จะสามารถที่จะติดต่อตัวแทนของ
เอ้ ย
เย
ลูกค้าเป็นตัวแทนประกั้นชีวิตได้
เลยครับ
หรือ
หมดเลยหมดเลย
โอ้โห ลุงพลหิวน้ำ
อันนี้มาเติมน้ำได้อีก 2-3 รอบจนกว่าจะเจือจางค่ะ
และสิ่งที่สำคัญข้อที่ 3ก็คือว่า
เราออกแบบมาเพื่อเติม
หลักประกันที่
เติม
ได้อีก
เรา
ได้อีก
ได้
ต้อง
จนกว่า
ตลอด
ดูว่าเราพัฒนาอยู่ในสม่ำเสมอหรือเปล่า
จะเจือจางค่ะ ฝาอยู่ไหนฝาอยู่ไหน
นะครับกับ
ได้เลยค่ะ
สถานะของบริษัท
น้องก้านก็
ในนโยบายนะครับ
กินอย่างนี้ เดี๋ยวมอบ
จ๋า
เดี๋ยวมอบเงิน
เพราะเบี้ยประกันเนี่ยนะครับ
คือไม่ได้มีผลจ๋า
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ของเราก็จริง
โอเคอ่านมอบเงิน
กินกี่ซองก็ได้ใช่ไหมครับ
เป็นของลูกค้าแต่บริษัทพัฒนา
ใช่ค่ะซองสองซองก็ได้
วันละซองนี่พอเลยค่ะ
เราต้องบริหารจัดการ
ไม่เป็นคาเฟอีนที่กินแล้วเขานอนไม่หลับ
นะครับ บริษัทอื่นเขาก็ต้องมีการบริหารจัดการ
เอามาแจกนักข่าวไหม
เดี๋ยวเอาให้หนูลูก
นะครับธุรกิจไหนที่
พี่รบกวนถอยผมนิดนึงนะครับ
เอา
เราว่าเป็น
ผมขยับหน่อย
การพัฒนา
ได้
โอเคครับ
เราว่าเสียหายอะไรแล้วก็เราส่งนโยบายรับประกันชีวิตของแต่ละบริษัท
จ๋า มีมาให้อีกเดี๋ยวมีมาให้น้องด้วย ได้เดี๋ยวจะให้แจกนะคะ
ตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยก็จะ
ได้ครับ
หนูมันเลิศมาก
บอกว่า ประกันนะครับมันก็แค่การ
แม่มอบค่ะ
นะครับในการทำธุรกิจ
ถ้าอยากเข้ามาชิดกันนิดนึงนะฮะ
ได้ค่ะเห็นพี่แอนไหมคะ
แต่ประกันเนี่ยเราไม่ได้แยกส่วนใหญ่ที่เราได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็
โอเคได้ครับพี่
พี่แอนอยู่นี่ค่ะ
ต้องต่อไป สู่สังคมนะครับก็เป็นนโยบาย
น่าสนุก
รอรับเงินดีกว่า
บริษัทไปนะครับเพื่อช่วยกันบริหารจัดการ
นี่อันนี้
แล้วก็ลด
ร้านนี้
พอแล้วครับ
เบาะบ่าเราเกินไป
เนี่ย
ดังนั้นปุ๊บเนี่ยในการรับประกันต่างๆเราก็ต้องดูด้วย
โอเค
รับรับ
ว่า
ปรบมือหน่อย
รับ
ถ้าเราไม่ดู
เร็วเย้
หลักนโยบายก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่บริษัท
ขออนุญาตมองกล้องหน่อยนะครับกล้องนี้ก่อนนะครับ
นะครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะ
บางครั้งปุ๊บเนี่ยถ้าเรารับลูกค้า
กล้องนี้นะครับ โอเคครับ
กล้องนี้ครับกล้องนี้นะครับนะครับหนึ่งสองสามครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
ที่ สินค้าไม่สมบูรณ์แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นคนเข้ามามากๆเราก็สุ่มเสี่ยงเหลือเกิน
โอ๊ต เห็นอันนี้ด้วยนะ
นะครับต่อการขาดทุนและถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ
สินค้าด้วยนะ
ขอกล้องนี้อีกทีนะครับผม
มากๆหลายปีติดต่อกันนะครับ
เห็นไหม
สถานะความมั่นคงของบริษัทก็อาจจะถูกกระทบลดลงนะครับคนก็ไม่เชื่อถือเมื่อคนไม่เชื่อถือปุ๊บก็ไม่ค่อยมีคนขายประกันชีวิตธุรกิจมันอาจจะไปไม่ได้หรือต้องล้มละลายไป
สักครู่นะครับ ขออนุญาตพูดนะ ขยับป้ายนิดนึงฮะ โอเคขออนุญาตกล้องนี้อีกทีนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม
หรืออาจบริษัทก็อาจจะต้องปิดตัวไปนะครับ
ยอดขอบคุณครับ
ดังนั้นปุ๊บเนี่ยในการจะผู้ที่หารับประกันชีวิตจึงจำเป็นต้อง
อันนี้นะคะเป็นแค่ก้อนแรกนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวลุงพลได้อีก
ยึดหลัก ที่สำคัญ ประการนี้ นะครับ
เดี๋ยวลุงพลได้อีกนะป๊อ
เรามาดูว่าผลดีของการที่เรารับประกันชีวิตที่มี
นะป๊อ ไม่
โอ้
ประกัน
ต้องก็ได้
มีเลนวายด้วย
คุณภาพ
มอบป้าแตนมอบให้ป้าแตนเลยลุงพลมอบป้า
นะครับ ดังนั้น ถ้า
สุดยอด
แตนเลย
ผู้ที่รับประกันชีวิตเนี่ยมีการพิจารณาที่มีความศักยภาพ
ของดีราคาถูกมีที่ไหน
นะครับ ก็จะมีความน่าเชื่อถือในเรื่องของบริษัทเนี่ยบริษัทก็จะลดความน่าเชื่อถือนะครับ
มีเลนวายด้วย
หมายถึงผู้ประกอบการที่เราดูโฆษณาเชิญชวน
สาธุค่ะ
และอีกช่วง
ใช่
นะครับทางทีวีนะครับหรือปัจจุบันหรือลงทาง
แบบเรียบร้อยไหมเดี๋ยว เราแล้วน้องไอซ์เนาะ
ทาง YouTube นะครับ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคนพี่น้อง
ก็จะมีค่าใช้จ่าย นะครับ
ต้องการสั่งอะไรเพิ่มเติมก็เชิญ
ประชาชนพี่น้องที่มีการ ส่งตัวนะครับ เขาเกิดความเชื่อถือน่าเชื่อถือนะครับเขาก็จะมี
ไม่อยากเข้าไปนั่ง
ประสิทธิภาพของการที่เราได้นะครับการดูแลจัดการด้วยนะครับ
ขอเข้าไปนั่ง
แต่ว่ามีการบริหารจัดการและจัดการนโยบายที่ดีนะครับ
เสร็จแล้ว มา ป้าแตนอุ้มไปเก็บหลังบ้านเลยป้าแตนอุ้มไปเก็บเลย
ความน่าเชื่อถือ ก็มีนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ
เก็บเอาอุ้มไปเก็บในบ้านแบกเงินเข้าบ้าน
มีการ
แบกเงินเข้าบ้าน
ที่ได้มีการเข้าให้บริการ
ลุง
นะครับ
ลุงพลให้ป้าแตนแบกเงินเข้าบ้านแล้วจ้า
มีความแข็งแกร่งทางการเงินนะครับสามารถ
แป๊บนึงนะจ๊ะพี่จ๋า
ในระดับประเทศหรือในต่างประเทศได้นะครับ
พ่อคุณแม่ทั้งหลาย
อย่างไทยประกันชีวิตนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างไทยประกันชีวิตเพราะว่าก็เป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่
เดี๋ยวพี่ๆนักข่าวได้
ขออนุญาตของ
หมุนเข้ามาได้ยัง
คนไทยนะครับที่เป็นบริษัท
ดื่มได้ทั้งร้อนได้เย็นนะคะ
ร้อนและเย็นจนกว่าจะเจือจาง
ในเรื่องของ ความชัดเจนหรือความชำนาญนะครับในการเป็นผู้ดูแลประกันชีวิตเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับไม่ได้อยู่นะครับในบริษัทเลยนะครับดังนั้นในเมื่อการเป็นที่เป็นผู้ดูแลประกันชีวิตเนี่ยก็บอกว่า
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
อย่างที่ไม่ยากมากนะครับอย่างที่ไม่ยากมากไม่ใช่ว่า
สักครู่นะครับ ภาพครับหนึ่งสองสาม
ลูกค้าบางคนนะครับถูกปฏิเสธจากบริษัทอื่นมา
เอาให้
ปฏิเสธการรับประกันมาแล้วบอกว่าจะมาเข้าอยู่กับไทยประกันชีวิตเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่าถ้าถูกปฏิเสธจากบริษัทอื่น
โอเคขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้นะครับขอกล้องนี้นะครับครับหนึ่งสองสามครับ
มานะครับบริษัทไทยประกันชีวิตก็จะให้บริการที่เปลี่ยน
ออกขวาเลยนะ
ขอแฮชแท็กลุงพลต้องได้
และถ้า ลูกค้า
แป๊บนึงนะครับ
1 ล้านนะคะ
ยกไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะมีการ
ช่วยกัน
ลุงพลต้องได้ 1 ล้านให้เร็วๆ
คนละกล่องสองกล่อง
เรื่องของจากนโยบายตัวบริษัท
กล่องวันนี้ประเดิมใครประเดิมคะ
เพราะบางทีบริษัทไม่เขา
ใครประเดิมให้ลุงพล
ไม่ใช่ครอบครัวนะครับก็คือใช้
เท่าไหร่มาประเดิมให้ลุง ประเดิมมาเอากล่องมาเอากล่องมา
วันนี้ประเดิม
390 ค่ะจ่ายเงินให้ลุงพลเลย
เดี๋ยวมีลูกค้าประเดิมให้ลุงพล มาเดี๋ยวถ่ายให้
390จ่ายเงินให้ลุงพลเลย
กดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ประเดิมจ่ายให้ลุงพลเลยนะคะ
พี่กดตรงนี้เลยใช่ไหม
อ้าวจ่ายลุงเลยจ่ายลุงเลย
ที่ประกันชีพ
ใครซื้อกับลุงพลจ่ายเงินให้ลุงพลเลยจ้า
ใครซื้อกับลุงพลใครกับลุงพลซื้อเลยค่ะ
จ่ายกับลุงพลเลย
แม่ขอตังค์ทอนด้วยค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถที่เป็นอยู่ในการท่องได้แล้ว
แม่ขอตังค์ทอนด้วยค่ะ
และที่สำคัญฟิตเนสบางครั้งฟิตเนส ที่ดูแลรัฐบาลเขาไม่สามารถตัดสิน
ลูกค้าคนแรกของลุงพล
แม่ขอตังค์ทอน
ลูกค้าคนแรกประเดิมนะครับมองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยพี่
อ่า
มองกล้องหน่อย
สองกล่องสองกล่อง
สองกล่องนะครับประเดิมสองกล่องเลยครับ
มาจากไหนคะเนี่ย คำชะโน
โอ้มาจากคำชะโนด
ด ลูกหลานพ่อปู่ลูกหลานพ่อปู่ค่ะ
มองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วยครับ
ขนลุก
มองกล้องเลยค่ะลูกค้าคนแรกของมาดี้ทีมาดี้พีช
อ้อนกันด้วยค่ะ ลูกค้าคนแรก
คนแรกของลุงพลลูกค้าคนแรกของลุงพล
ลูกค้าคนแรก
รบกวนถ่ายรูปให้ บ้านด้วยค่ะ
โอเคขออนุญาตกล้องนี้นะครับขออนุญาตกล้องนี้ครับ1 2 3
1 2 3
1 2 3กล้องนี้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
มาจากคำชะโนดลูกหลานพ่อปู่ด้วยกันนะคะ
ก็ ของการของสมาธิเองเนี่ยแล้วขอ
ไม่ถอนถอนไหมถอนใช่ของกล่องเป็นเท่าไหร่
อันนี้ให้ลุงพลไปเลย
สองกล่องถอนตังค์
เอาไหม
งั้นเอาตังค์ให้
มา
พี่
ขอสองกล่อง
ชื่ออะไรครับ
งั้นเอาเจ็ด
สองกล่องเท่าไหร่
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ชื่อพี่นงครานค่ะ
นงคานเนาะ
ค่ะถ้าเป็น ไอ้นั่นคุณป้าสายเปรี้ยว
สัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์เลยพูดเลยครับ มีความรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเป็นแฟนคลับลุงพลค่ะมาวันนี้เพื่อที่จะจริงๆมาดูด้วยค่ะมาตื่นเต้นกับที่ว่าเห็นข่าวเยอะๆและติดตามประจำค่ะและทีนี้
ประเดิมคนแรกเลย ประเดิมเป็นคนแรกกล่องเลยใช่ไหมครับ
คนแรกเลยประเดิมเลยค่ะ2 กล่องค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับ
ใครสนใจซื้อ
ได้
มาที่
ร้าน
อุดหนุนลุงพลนะคะ กล่องละ390ถ่ายรูปกับลุงพลได้เลยค่ะ
เดี๋ยวตัวเดียว
เขาประเดิมเลยครับ ประเดิม 2 กล่อง
เตรียมให้พร้อม 390 บาทแล้วถ่ายรูปกับลุงพลได้เลยนะคะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใครที่ซื้อสินค้า มาที่พีทก็จะสามารถถ่ายกับลุงพลได้เลย
ชามาที่พีทนะคะ390 บาทนะคะแล้วก็ถ่ายรูปกับลุงพลแล้วก็มอบให้กับลุงพลตรงนี้เลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่
ลุงพลต้องได้1 ล้านนะคะฝากแฮชแท็กด้วยนะคะ
เร็ว
ฝากแฮชแท็กนะคะในโซเชียลทุกโซเชียลนะคะลุงพลต้องได้1 ล้านฝากด้วยนะคะจากมาที่พีทนะคะ
ได้ 2 กล่อง
ใครซื้อมาที่พีทตอนนี้ซื้อที่ลุงพลได้เลยเปิด
ใครซื้อมาที่พีทตอนนี้ซื้อได้ที่ลุงพลได้เลยนะคะ
นี่ก็
ใครที่ซื้อ
ได้
ที่ตอนนี้ซื้อได้
ขวัญจาก
กับลุงพลถ้า
ขอบคุณมากนะครับมาดีพีทนะครับ
ถ่ายรูปกับลุงพลได้ เลย
ที่ ให้เป็นของกำนันนะครับ
อัตราปกติ
ครับ
แต่ถ้าใครนะครับสุขภาพที่ต่ำกว่ามาตรฐาน
ขอบพระคุณอย่าง
ต่ำกว่ามาตรฐานก็คือแย่
ไปแล้ว
นะครับแย่กว่ามาตรฐานต่ำลงมา
ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ยุติการไลฟ์ไปก่อนนะครับ
ตอนนี้ 3 กล่องแล้วนะ 3 กล่องสู่1 ล้านกล่องเร็วๆนี้นะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครซื้อมาที่พีชนะคะ390
ขอบคุณมากครับ
บาทกล่องละซื้อที่ลุงพล
ถือว่าเป็นปกติ
ถ่ายรูปแต่ลุงพลซื้อที่ลุงพลได้เลยค่ะ
ดังนั้นเมื่อแต่ละคนต้น
วันนี้เริ่มต้นกล่องแรกที่บ้านลุงพลนะคะตอนนี้มา3 กล่องแล้วและ
เรา
เร็วๆนี้
แล้วก็ดูว่า
ก็จะ3 กล่องเราจะให้ของขวัญลุงพลอีก1 ล้านบาทลุงพลต้องได้1 ล้านบาทค่ะ
แล้วก็ทาน
มาจากแม่จ๋าเชิญค่ะ ซื้อตอนนี้นะคะได้รับจากมือลุงพลเลยค่ะ390ค่ะ
ปกติ
เชิญค่ะ
ตัวเองแบบนี้นะครับก็จะเพิ่มเลือด
แล้ว
นะครับแต่ว่าตอนนี้ปุ๊บเนี่ยลูกค้าอยู่ในภาวะที่ทานยาแล้วนะครับปริมาณแคลเซียมในร่างกายปริมาณ
อะไรนะคะ
ก็
โอเค
ที่จะให้เหมาะสม
ค่ะอาจารย์นะ
นะครับ ครับ ท่านควรที่จะซื้อทองประกันชีวิตแล้วนะครับ
ซื้อมาที่พี
อย่าลืมนะครับ FC นะครับอยากให้ลุงพลได้เงินล้านก็อย่าลืมนะครับ
แล้วก็ สามารถรับประกันสำเร็จนะครับรวบรวมข้อมูลรายได้ให้กับผู้ที่ทำงานทางด้านนี้นะครับ
มาอุดหนุนมาดี้พีทนะครับ เป็นเครื่องดื่ม ชา
และได้รับการมีส่วนร่วม
เพื่อสุขภาพนะครับ
ก็จะมีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนารับประกันชีวิตด้วยนะครับซึ่งบริษัทไหนเนี่ยมีโอกาสในการที่ จะรับประกันได้นะครับโอกาสที่จะมีความปลอดภัยนะครับเกี่ยวกับการที่เรารับประกันสุขภาพให้สูงด้วยนะครับ
ไปเพื่อน
ก็ช่วงนี้ก็ FC ที่
เรามาดูเรื่องของการประเมินเรื่องของการรับประกันได้ที่เกี่ยวกับปัจจัยที่สำคัญที่ต้องพิจารณา
ซื้อชากับลุงพลก็สามารถ มาที่รับได้กับมือลุงพลแล้วก็ถ่ายรูปกับลุงพลได้เลยนะครับ
รับประกันนะครับ พื้นฐาน
เชิญค่ะมาที่พีเชิญค่ะมาที่พีเชิญค่ะ
ปัจจัยตัวแรกเลยนะครับก็จะพูดถึงว่าปัจจัยที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับในเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาที่
แม่ซื้อมาที่พีเชิญค่ะ เอา หนูมาที่พี
การเสี่ยงเกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับว่า
ป้าแตนทำธุระอยู่ข้างในค่ะ
ทางการแพทย์เนี่ย ก็จะเห็นว่า
พี่ปิ่นอยู่หน้าบ้านพี่ปิ่นหน้าบ้าน
ดูที่อายุ ช่วงของการรับประกันนะครับเราก็
อย่าลืมนะครับ FC ของธนวัฒน์นะครับ
ช่วงนี้เนี่ย ยาวสุดถึง5 ปีนะครับเราจะพบว่า
เดี๋ยวผมก็จะมีรางวัลให้นะครับ
ราคาที่
ถ้ามาติดตามช่องของผม
นะครับราคา
งดใช้เสียง
ค่าความเสี่ยงของ
จะให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ชิมมาดีพีชด้วยเนาะ
คุณภาพ ของตัวเอง
อาจจะมีการเล่นเกมนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อเป็นการ
ได้รับตัวเอง
สร้างบรรยากาศให้กับเพื่อนๆได้สามารถได้มีส่วนร่วม
เราเห็นว่า
ในการที่
สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีเท่ากับผู้ใหญ่
จะได้ มาดีพีชไปชิมกันเนาะ
เรามีปัจจัยการเรียกร้องเกี่ยวกับสินของสุขภาพเนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะสูง
ครับ
และสำคัญเนี่ยนะครับ
แม่ชงจากน้ำร้อนน้ำเย็นได้ชงกว่าจะเจือจางค่ะ
เรื่อง สูงเนี่ยนะครับความเสี่ยงสูงมากเขาจะไม่สามารถพูดได้หรือไม่สามารถสื่อสารนะครับคุณพ่อคุณแม่ในสิ่งของปีว่า
ป้าแตนเชิญค่ะ
ป้าแตนทำธุระ
ตอนนี้เขาเจ็บอะไรเขาป่วยอะไรเขาเป็น
แฟนคลับมาจากนอร์เวย์อยากถ่ายรูปด้วยค่ะ
แป๊บนึงนะคะคุณแม่
อะไรเขามีอาการอะไรบ้างนะครับ
ป้าแตนกำลังมา
เราเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่เนี่ยนะครับก็จะห่วงและกังวล
แฟนคลับจากนอร์เวย์อยากถ่ายรูปกับป้าแตนค่ะ
นะครับเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของลูกๆเมื่อเกิดขึ้นอะไรปุ๊บเนี่ย ความเสี่ยงของเขารับรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับก็ หยุดเลยทีนี้เบี้ยประกันสุขภาพของเราจะเห็นว่าจะเห็นว่าเบี้ยประกันสุขภาพ
แฟนคลับจากนอร์เวย์ครับ
เบี้ยแล้ว
สวัสดีค่ะ
เบี้ยภาษี
คุณพ่อเหรอคะนี่คุณพ่อเหรอคะ
ต่อ 1
เกม
สามีคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็มี
มาป้าแตนมานั่งนี่
สถิติสำคัญนะครับ รู้จักไหมครับช่วงวัยหนุ่มสาวนะครับวัยหนุ่มสาวก็
มาป้าแตนนั่งมานั่ง
ในสถิติที่ไม่ใช่ในห้องนี้นะครับแต่ก็จะอยู่วัยหนุ่มสาว
นั่งนั่งพื้นนั่นแหละนั่งเลยไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรให้
นะครับ ช่วง ช่วงของ
แฟนคลับแกมา
16 ถึง40 ปี
ให้แฟนคลับแกมา
นะครับ 10 ถึง 40 ปีนะแล้วก็ที่เอาใจทางนี้ที่เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ ปัญหาเรื่องของการรับประกันมีน้อยมากนะครับเพราะอะไรวัยเนี่ยเป็นวัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเรากำลังจะแข็งแรง
แฟนคลับจากนอร์เวย์นะครับ เป็นกำลังใจกับลุงพล
โรคภัยไข้เจ็บมันจะไม่มานะครับในเมื่อเราแข็งแรงนะครับโอกาสในการที่จะสูงอย่างต่างๆก็น้อยนะครับโอกาสในการที่เรารับประกันได้
นะครับหนึ่งสองสาม
ง่าย ก็มีมากนะครับดังนั้นการที่จะประกันไปเนี่ยท่าน ที่จะเป็น standard ได้สูงมากนะครับ
ครับหนึ่งสองสามครับ
ดูถัดไปครับ ถัดไปก็จะเป็นวัยกลางคนนะครับตรงนี้เราเห็นว่าสรีระร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ในศีรษะของผู้ชายหรือแม้กระทั่งตัวผมเองจะดูผมก็เริ่มดูแขนดูขาดูมือตัวเองเหมือนกันนะครับสรีระร่างกายก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปนะครับใบหน้าก็เริ่มเหี่ยวย่นไปผิวหนังก็เริ่มเหี่ยวย่นนะครับ
แต่ละคน
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปมานี่
โอกาสปัญหาเนี่ยการมีน้ำในเมืองก็จะหายไปนะครับสิ่งที่ตามมาก็จะมีสิ่งที่ตึงก็มีอีกอย่างก็หูก็เริ่มจะตึงนะเนี่ย
FC จากนอร์เวย์นะคะร่วมด้วยช่วยลุงพลนะคะ วันนี้ค่ะ
ครับหนึ่งสองสามครับขออีกรูป
หูนะอย่างอื่นก็หย่อนก็ยาน นะก็เหี่ยวบ้าง
ครับครับหนึ่งสองสามครับ
นะครับเนี่ยอยู่ในช่วงของวัย 40 ถึง 60 ปีเนี่ยนะครับเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ
10 ถึง 20 บาท
ปัญหาสุขภาพ เริ่มเจ็บนู่นเจ็บนี่นะครับบางทีก็
นะครับหนึ่งสองสาม
FC
เป็นบางโรคหลายโรคนะบางทีตื่นเช้ามาก็คอเคล็ดบ้างนะ
หนึ่งสองสาม สี่
ขอบคุณค่ะ
บางทีปวดบ่าบ้างบางทีก็ปวดหัวบ้างนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
บางทีจะนอนไม่หลับบ้าง
จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
มีปัญหานะครับในแต่ละวัยนี้นะครับ
เดี๋ยวจะได้ไปถ่ายคู่ก่อนติดโควิดไม่ได้กลับบ้าน
นะ จริงๆวัยนี้ก็น่าจะฝึกกำลังนะแต่ว่ารู้สึกว่า
พี่กวิน
วัยนี้เนี่ยต้องการการพักผ่อนน้อยๆนะครับ
อ้าว สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
วัยนี้บางคนเนี่ยเพิ่งจะมาทำประกันชีวิตกัน
คุยหน่อย คุยอะไรครับ คุยอะไรครับ
นะครับซึ่งเห็นความสำคัญกันนะครับ
สวัสดีครับพูดไทยได้ไหมนี่
นี่ก็คือจุดนี้
พูดไทยไม่ได้ค่ะ
โอ้
เราก็ใช้
ได้แต่ภาษา
ภรรยาพูดเลยครับภรรยาพูดเลยครับ
ค่ะ
ก็เริ่มแข็งแรง
ค่ะ
รู้สึกยังไงครับมาบ้านลุงพล
นะครับ ร่างกาย นะครับอาหารก็การสุขภาพการร่างกายตอนนี้ก็ทำให้มีปัญหา
ดีใจค่ะดีใจที่ได้มาเจอเขาเพราะว่าเราอยู่นอร์เวย์มันไกลพอดีมันติดโควิดก็เลยกลับมา
ก็หาวิธีการที่สุขภาพดีที่แข็งแรงโอกาส
ครับ
ไปไม่ได้ค่ะ
ที่บริษัทเขาจะรับ
What is your name?
มันก็มีน้อยถูกต้องไหมครับ
Are you name?
นะดังนั้นการรักบ้าน
My name, Ben Günay.
Oh, welcome to Thailand.
ก็ต้องค่อนข้างที่จะให้มันสูงนะครับ
Thank you.
Yeah.
หรือบางทีจะทำทุนการผลิตที่ราคาก็
Nice to meet you.
สูง
Nice to meet you.
แล้วต้อง เจอการเพิ่ม
Thank you.
ขึ้นอีกก็ไม่ไหว
Thank you.
ครับครับ
นะครับก็จำเป็นต้องลด
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทุนลงมาเยอะแล้ว นะครับซึ่งวัยนี้บางคนก็บอกอาจจะบอกว่าไม่เห็นเงินสดไม่เห็นน้ำตานะครับแต่ถ้าดูสุขภาพของเราแข็งแรง
ทักทายกับ ฝรั่งก็ฝรั่งก็ดีใจเนาะได้ไปเจอกับคนดังครับลุงพล
เราทำ ประกันชีวิตเราก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะคิดว่ามันไม่สำคัญนะครับดังนั้นปุ๊บเนี่ยในเรื่องปัจจัยเกี่ยวกับสุขภาพนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
เป็นชาครับ ชานี่ครับยี่ห้อนี้แหละครับ ครับเราก็ได้พูดคุยกับ
วันนี้สุขภาพดีๆเนี่ยนะครับไม่มีขายเนอะเซเว่นไม่มีขายถ้าอยากได้ก็ต้องออกกำลังกาย
ครับครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
นะครับตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยก็ต้องบิดขี้เกียจบ้าง
สี่
ออกกำลังกายบ้างก็ทราบว่านะครับที่ทางการประกันแห่งประเทศไทยมีโครงการออกกำลังกาย
ลุงพลเดี๋ยวไปเที่ยว
มีการแอโรบิกมีการขี่จักรยานมีการว่ายน้ำนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวกัน
หันหน้ามองกล้องเลย
ออกกำลังกาย อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอเค นี้ดูกล้องฮะ
ถัดไปครับ หลังจากที่เราทำงานผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับเราก็จะก้าวเข้าสู่วัยที่เราก็ต้องเกษียณอายุจากงานแล้ว
หนึ่งสองสาม อีกทีก็หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณมากครับ
โอ้ยขายดีค่ะเนาะ
นะครับ ในวัยที่ 61 ปีแล้วนะครับซึ่งวัยนี้นะครับเป็นวัยที่ข้อเท้านะฮะ
เท่าไหร่แล้วคะกี่ล้านแล้วคะ
เกือบล้านกล่องนะคะ
ข้อเท้าได้นะครับย่อนะครับเวลาทำเป็นทีแถวนะครับต่อคิวกัน
ล้านกล่องแล้วเหรอคะ อันนี้
ต่อแถวกันเป็นคิวเลยนะครับ
เป็นอภินันทนาการจาก
กล่องละ 290
หรือ
ปาร์ตี้พีชนะคะยังไม่นับ
บาท กล่ องละเท่าไหร่ครับ
กัน 390ค่ะ
FC ถาม
390
ยังไม่นับ
390 กี่ซองครับ กี่ซอง
แบบนี้ก็ได้
32ค่ะ
15 ซอง
15 ซอง
15 ซองซองละ
แต่
อันนี้
สุขภาพ
ยังไม่รวมกับ1 ล้านนะคะอันนี้เป็นมอบเป็นของขวัญให้ลุงพลวันนี้นะคะ
ต้อง วันนี้หลายๆคนเลยจะมาทำประกันชีวิตเนี่ย
จ้ะ
นะครับผู้ที่มารับประกันชีวิตเนี่ยเขาจึงต้องมาพิจารณานะครับว่าวันนี้
เดี๋ยว
มีสุขภาพแข็งแรงไหมนะครับมีโรคอะไรบ้างที่เป็นมาก่อนยังรักษาไม่หาย นะครับ มีไหมนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีแล้วล่ะนะครับ นะ พอเริ่มมีปุ๊บเนี่ยก็โอกาสในการรับประกันก็ น้อยนะครับน้อยนะครับ เรามาดูนะครับ
โอเคส่วนกลุ่มนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ลุงพล
ปัจจัยที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับตัวถัดไปก็คือเพศนะครับ อย่างเพศชายเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า
โอเคขออนุญาตสัมภาษณ์ลุงพลค่ะ
ด้วยโครงสร้างนะครับยีนและโครโมโซมของเพศชายเนี่ยจะเป็นเพศที่แข็งแรงกว่าผู้หญิง นะครับ แต่เรื่องความแข็งแรงเนี่ยผู้ชายแข็งแรงมากนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับธนวัฒน์จะได้มีกำลังใจธนวัฒน์จัดให้นะครับช่วงนี้
จะไม่ค่อยเจ็บป่วยบ่อยๆนะครับจะไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาล นะครับ ทุกล้อถ้าจะเสียนะก็เหมือนกับรถสิบล้อนะครับนะถ้าล้อไม่หลุดเกียร์ไม่หลุดนะเบอร์ริ่งแตกนะก็จะไม่เข้าโรงพยาบาลไม่เข้าศูนย์อะไร นะครับ ดังนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาเข้าโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยนะครับแล้วเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็เข้าใช้ระยะเวลาในการรักษานานๆเจ็บนิดเจ็บหน่อยเจ็บร้าวอะไรเนี่ยนะครับปวดหัวใจร้าวนะไอครับไอแคทต่างๆนะครับเป็นแบบนี้ไม่สนใจหรอกคิดว่าจะให้ยาแล้วเข้าไปหมอเข้าหลายคน
โอเคค่ะสัมภาษณ์ค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์ลุงพลค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตค่ะ
บางทีก็แก่แล้วไปเข้าโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยนะครับก็อยู่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆนะครับบางคนก็นะครับอายุมากๆแล้วเนี่ยเข้าโรงพยาบาลทีปุ๊บเนี่ยหมอก็ใจดีนะครับหมอให้อยู่โรงพยาบาลแค่3
อันนี้โทรศัพท์ใครคะ
วันพอหมอบอกว่าขาดการเสียชีวิตไม่ได้นะ
คนนั้น
จากปกติแล้วผู้ชายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผิดกับผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ยนะครับเป็นเพศที่ดูแลร่างกายนะครับมีความอ่อนช้อยมีความสวยงามนะ แต่ชายเนี่ยจะเป็นของผู้หญิงเยอะนะครับดังนั้นปุ๊บเนี่ยการดูแลรักษาตัวนะครับผู้หญิงเนี่ยมีความที่ผู้หญิง เพศคู่กันนะผู้หญิงไม่แก่ง่าย นะแก่ง่ายชราง่าย
วันนี้เป็นครั้งแรก
นะครับก็จะมี
รับเป็นพรีเซนเตอร์
ความแข็ง
สุขภาพตัดสินใจอยู่นานไหมครับ
นะ แต่สุขภาพดีแบบชายเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะก็ทำให้ผู้หญิงแก่ง่ายนะผู้หญิงอาจจะเป็นแก่ง่ายกว่านะครับแก่ง่าย นะครับเสียวสาวกว่าชายบางคนภายนอกนะเพราะอะไรอ่ะพอเราแข็งแรงเนี่ยบางที ปรุงอาหารกิน ทานส้มตำที่กินแล้วสามรสนะกินแล้วสามรสติดอะไรอย่างเงี้ยกินเข้าไปรุนแรงของผิวของคนเรา
เรื่องครอบครัวนี้เขาเสนอมาแล้วเรารับ
นะครับดังนั้นผู้หญิงเนี่ย
ก็
สุขภาพจะดีมากๆเลย
เนี่ยแต่ป้าก็ไม่คิดเรื่อง
นะครับดีมากๆนะครับดีกว่าผู้ชายโอกาสที่จะ
ของ
ติดเชื้อในการแก่ก็น้อยกว่าผู้ชายนะครับอันนี้
การ เราคิดว่าความดังของเราเนี่ยมันเหมาะสมกับ
แก่ ยาก แก่ง่าย
ตัวสินค้า
นะครับแต่ชายก็คือแก่ยากแต่ชรายากก็ยังเป็นแก่อยู่นะครับ
คิดว่าผลิตภัณฑ์ราคานี้น่าจะเป็นราคาที่สูง
ดังนั้นวันนี้ก็
เพราะว่า ชายี่ห้ออื่นก็
เรา คิดว่าเป็นความเยอะ
ราคาสูง
แต่คิดแล้วก็นะครับติดแล้วก็ติดติดไปแล้วตายก็อยู่แล้วนะครับ
เราคิดว่าน่าจะ ราคา 390 บาท
แล้วเมื่อสอบถามมาถึงที่เราเดินทางไปที่สนามบิน
สำหรับ
อยู่ในที่มีอนุญาตนะครับ
วางแผนการใช้เงินยังไงครับได้เยอะขนาดนี้
ผู้ชายก็ขึ้นไปถึง 60 65 70ขึ้นไปก็เป็นราคาสูง
อยาก ตั้งใจอะไรมาเดิมก็คือ
สูงต่อไป 75 85 95 แล้วมีได้ขยายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการนะครับราคานะครับราคาก็มีอยู่ด้วย
ตัวกระแสตีกลับไหมว่าความเหมาะสม ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชาแบบนี้ชาไปเอากระแสช่วงนี้
นะครับ นะ ราคาราคาก็เป็นราคาได้
จริงๆแล้ว
ตัว ต่อไปนะครับที่ผู้ชาย
ตอนนี้ เพราะว่า ทำ
ต้องระวังว่าไปก็ดีก็คือในเรื่องของ
เรา 4 เดือน เพราะว่า
ส่วนสูงน้ำหนัก
ไม่น่าเสียได้
นะครับสำคัญ
ทุกวันนี้น่าจะเป็น
นะครับโดยปกติแล้วส่วนสูงน้ำหนักเนี่ย
ความเคยชินของคนทำแบบนี้
นะครับ เราจะผู้ชาย
ว่า
หลายคนมองว่า
มีส่วนสูงก็
เรื่องของลุงพลป้าแต๋นไปไกลมากมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
นะครับ ก็ 100 นะครับ 100
อยากจะบอกอะไรกลุ่มพวกนี้
ผู้ชายสูงสัก 170
จะบอกว่าเราก็งง
ครับเชื่อว่า
นะครับ 100โลขึ้นไปประมาณสัก
คนที่ติดตามข่าวน่าจะเชื่อว่าลุงพล
60 นี่คือน้ำหนักที่กำลังพอดีและสภาใช่ไหม
มีความสุข แล้วก็ ว่า
นะครับ
ทุกอย่าง
ที่65 พอดี
จะออกมาในรูปแบบที่ทุกคน
ลดลงมาเหลือ
พอใจกับ
65 ก็เหมาะสมนะครับอันนี้ก็ถือว่ากำลังดี
ที่ ต้องเผชิญในวันข้างหน้า
นะครับส่วนผู้หญิงก็จะส่วนสูง
เชื่อว่าทุกคน
นะครับแล้วก็110 นะครับก็จะเป็นน้ำหนักของ
จะติดตามลุงพลป้าแตนครับตลอดไป
ผู้หญิงที่กำลังจะพอดีนะครับ
ฝากแฟนๆลองดื่มชาดูหน่อยครับให้แฟนๆลองฝากเลยว่าอยากให้ลอง
แล้วถ้าเราดูว่า
แบบ
ส่วนสูง
เอง
นะครับถ้าน้องสูง
เชื่อว่าถ้าเป็นเครื่องดื่ม
เราก็จะ
สมุนไพร
ว่า
ชาของมาที่
มีโครงหน้าขาวไหม
ครับ
นะครับสูงอ้วนไหม
ทางนี้ก็
นะครับ
ทางตรงนี้ก็เชื่อว่า
ถ้าอ้วนปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะมองว่าอ้วนนะครับแต่ถ้าว่าเบาหวานไม่ใช่เบาหวาน
ว่า กินได้ง่ายครับไม่ต้องต้มน้ำร้อนชง
นะครับ ก็มาที่ธนาคารได้เลยนะครับเราก็
ก็ได้
มีโปรนะครับส่งให้ฟรีเลยนะครับ
ลอง ดื่มได้สบาย
ส่งให้ฟรี
ลองเล่าความรู้สึกเมื่อกี้เลย